สวัสดีตอนเย็นครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นราคามีการขยับขึ้นแตะระดับสูงสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และมีการลดในส่วนของช่วงบวกลงมาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดหกห้า บวกจากวันก่อนหน้าได้ประมาณ สามสิบสองจุดห้าห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่การย่อตัวหรือการปรับฐานทำระดับต่ำสุดของวัน ราคาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดหกศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยภาพรวมราคาทองคำในวันนี้ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในแดนบวก และเคลื่อนไหวอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดของวัน โดยราคาสามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เหนือจากระดับสูงสุดของวันก่อนหน้าได้ แสดงให้เห็นถึงแรงซื้อในตัวตลาดทองคำที่ยังค่อนข้างดี ทั้งนี้ข้อมูลจากสำนัก คณะกรรมการสาธารณสุขของจีน มีการระบุว่าจีนจะยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองในวันที่ แปด เมษายนนี้ เนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่อง การประกาศกลับมาเปิดเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากมีการปิดดำเนินการไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ส่งผลให้ความหวังว่าสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีนจะบรรเทาเบาบางลง และสถานการณ์เริ่มคลี่คลายในที่สุด ทั้งนี้การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีข้อมูลบ่งชี้จากสำนักงานสำมะโนประชากรของฮ่องกง บ่งชี้ว่าในเดือนมกราคม จีนนำเข้าทองคำผ่านฮ่องกงลดลงถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งของจีน กระตุ้นความคาดหวังว่าจีนอาจจะมีการนำเข้าในส่วนของตัวทองคำเพิ่มเติม แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวกลับมาสร้างแรงซื้อทองคำให้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้กระแสการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในอิตาลีที่ทำให้โรงงานถลุงทองคำสามแห่งต้องหยุดทำการไป แนวโน้ม อุปทานหรือความต้องการขายทองคำที่ลดลงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำมีทิศทางขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกัน อย่างไรแล้วก็ตามธนาคารกลางหลายแห่งได้มีการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายและออกมาตรการเชิงรุก ในรูปแบบของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงให้แตะระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่า ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกที่หลายธนาคารมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจนแทบจะไม่เหลือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใดๆเพิ่มเติม ขณะที่นักลงทุนจับตาการดำเนินนโยบายการคลังจากรัฐบาลประเทศต่างๆ ซึ่งจำเป็นที่จะต้องเร่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อลดผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่การออกมาตรการทางด้านการคลังจะประสบปัญหาจาก การผ่านสภาหรือการอนุมัติจากนักการเมืองต่างๆ ซึ่งในแต่ละประเทศยังคงมีความขัดแย้งกัน ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังวิตกกังวลว่าหากมาตรการทางการเงินไม่สามารถคลี่คลายสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลเชิงลบต่อเศรษฐกิจโลกได้ และมาตรการทางการคลังเกิดความล่าช้าในการอนุมัติเม็ดเงินกลับเข้ามาอัดฉีดสภาพคล่อง สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวอาจจะกลับมาสร้างความผันผวนต่อตลาดเงิน ตลาดทุนรวมทั้งตลาดทองคำให้ถูกขายหรือมีการปรับฐานลงมาอีกครั้ง เนื่องจากในภาวะวิกฤตหรือ ความวิตกกังวล หากแนวโน้มเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่จะชะลอตัวลงอย่างรุนแรง นักลงทุนจะขายทุกสินทรัพย์และกลับเข้าไปถือครองเงินสดซึ่งประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นกับทองคำในช่วงที่ผ่านมาเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยแวดล้อมและปัจจัยพื้นฐานอื่นๆที่กลับเข้ามาส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทั้งนี้ทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากนักวิเคราะห์เผยมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐ คือ จุดชี้ชะตาผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในช่วงเดือนพฤศจิกายน แนวโน้มการแก้ไขสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักวิเคราะห์หลายค่ายมีการจับตาว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะสามารถรับมือกับสถานการณ์การระบาดและผลกระทบเชิงลบต่อภาวะเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน ทางนี้หากทรัมป์เองไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สอง ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะกลับมาสร้างความผันผวนต่อตลาดหุ้น และอาจจะกลับมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนค่าลง ซึ่งความเสี่ยงหรือความผันผวนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังส่งผลกระทบจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงปลายปี ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำได้รับแรงซื้อหรือแรงกระตุ้นให้มีการฟื้นตัวหรือ rebound ขึ้นในช่วงสั้น นอกจากนี้การร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐหลังจากเฟดสร้างความหวังว่าจะมีเม็ดเงินจำนวนมากอัดฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยการประกาศทำ คิว อี แบบไม่จำกัดสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้เกิดอุปทานเงินสดที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวกลับมากดดันให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางปรับฐานหรือมีการอ่อนค่าลงโดยดอลลาร์สหรัฐร่วงลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งหกสี่ หลังจากแตะระดับสูงสุดในวันศุกร์ที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าเก้า ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมของปี สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามภาวะเศรษฐกิจที่มีทิศทางชะลอตัวหรือมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นในฝั่งยุโรปยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันยูโรและอาจจะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่ามากยิ่งขึ้นขณะที่อิตาลีเตรียมประกาศปิดการผลิตภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดและเศรษฐกิจมีแนวโน้มกลับเข้าสู่ภาวะถดถอยมากยิ่งขึ้น การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในอิตาลีมีแนวโน้มที่ยังคงอยู่ในภาวะรุนแรง แนวโน้มดังกล่าวส่งผลให้ภาครัฐสั่งห้ามการเคลื่อนย้ายภายในประเทศและปิดภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรมทั้งหมด สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างแนวโน้มเชิงลบต่อผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปัจจัยที่ต้องติดตามในส่วนของวันนี้จะเป็นการประชุมของกลุ่ม จี เจ็ด ดังนั้นนักลงทุนอาจต้องจับตาว่าการร่วมมือกันของกลุ่ม เจ็ด ชาติอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จะมีการออกมาตรการในลักษณะของการพยุงเศรษฐกิจหรือแก้ไขสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีทิศทางชัดเจนมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้ในช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการ สามทุ่มจะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตของเฟดริชมอนด์ซึ่งหากดูจากการคาดการณ์แล้วพบว่าตัวเลขในในการคาดการณ์หรือการ forecast ตัวเลขที่จะมีการเปิดเผยในค่ำคืนนี้อาจจะมีทิศทางย่ำแย่ลงซึ่งหากทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางชะลอตัวหรือปรับฐานลงประเด็นดังกล่าวจะกระตุ้นให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการทำ คิว อี เพิ่มมากยิ่งขึ้น ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ยังคงให้ในส่วนของแนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก และ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง และต้านสุดท้ายบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อย่างไรแล้วก็ตามจะเห็นได้ว่าหลังจากราคาทองคำมีการขยับหรือมีการดีดตัวขึ้น ยังคงติดในส่วนของกรอบหรือ channel ด้านบนบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นเริ่มเห็นในส่วนของแรงขายและการปรับฐานลงมาของราคาทองคำ แต่แรงขายหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำไม่มากนัก ทั้งนี้แนะนำให้จับตาดูในส่วนของแนวรับในโซนใกล้ๆกับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง แล้วสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับดังกล่าวได้หากราคายังไม่สามารถทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ ประเมินว่าการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาของราคาทองคำอาจจะได้เห็นการย่อหรือการอ่อนตัวลงมา ทดสอบแนวรับหรือกรอบด้านล่างในโซน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ อย่างไรก็ตาม หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ ประเมินในส่วนของแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ในส่วนของแนวต้านในโซน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จะเห็นว่าเป็นจุดก่อนที่ราคาทองคำจะมีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวเป็นทิศทางขาลง ดังนั้นหากราคาทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้นค่อนข้างมาก เข้าใกล้ในส่วนของโซนแนวต้านดังกล่าว ยังคงต้องระมัดระวังในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับออกมามากขึ้น เพราะครั้งที่ผ่านมาหลังจากราคาหลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีแรงขายกดดันให้ราคาทองคำปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาค่อนข้างมาก นอกจากนี้หากดูจากภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมา พบว่าในส่วนของการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจากฐานหรือกรอบด้านล่าง บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากคิดเป็นตัวเลขกลมๆ ราคาขยับหรือมีการดีดตัวขึ้นมาเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นการขยับขึ้นของราคาทองคำที่ค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำให้การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ และขอให้นักลงทุนดูแลรักษาสุขภาพและป้องกันตัวเองจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ